เขาจะรังเกียจฉันที่เคยอ้วนไหมนะอุ้ยไปแทนหัวมาแล้วถ้าต้องลงโทษแต่อ้วนเตี้ยให้สะสมเขาก็ทำแหวนเพชรที่ท่านให้กับปีไว้เสียหายค่ะ
พี่หัวในที่สุดพี่ก็มาเขาแกล้งฉันอะ เอ๊ะอ้าวยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ เสี่ยหวีเว่ย คุณแกล้งเขาแบบนี้เลยเหรอรู้ไหมเขาเป็นใคร
ทำไมท่านหัวถึงห่วงเซินซูขนาด
วันนี้ทำดึกหน่อยนะครับ
สองคนนี้เหมือนรู้จักกันแถมดูสนิทมากด้วย
กี่โมงละ
นั่นน่ะสิ
ว่าแต่เมื่อกี้แหวนของเซินซูไม่ละลายในกรดนั่นต้องเป็นของจริงแน่เลย
เฮ้ย ยังไม่ทุ่มเลยเหลือเจ็ดนาที
ดังนั้นก็หรือว่าเซินซูก็คือคุณนายหัวที่แต่งงานกับท่านหัวแบบลับๆ
แต่ทำไมบ้านเรามันดึกจังอะแม่
พวกเราก็เหมือนก่อเรื่องใหญ่เลยอะสิ
ฉันหาไม่เจอ
สวยแล้ว
โอ้โหวันจะหน่อยโคตรดึกเลย
เป็นไปได้ยังไงนางเสินซูเนี่ยนะจะเป็นภรรยาลับของพี่หัว
แต่ว่า นั่งยัดตั้งแต่
ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
ห้า
พี่หัวเสินซูเป็นพวกทำศัลยกรรมเพื่อใกล้ชิดคุณ
จะโมงวะแม่ สี่โมงคุณบ่
หลอกลวงอยากแต่งเข้าตระกูลหัวคุณห้ามหลงกลนะ
แม่นบ่ข่อยมาจักโมงวะ
ฉันไม่ได้ศัลยกรรมแล้วก็ไม่ได้จงใจเข้า
สี่โมงกว่าเนาะ
เธอโกหก
ใกล้ด้วย
ฉันมีหลักฐานว่าเธอจงใจเข้าใกล้
อืม
เฮ็ดแนวกินอีก
พี่หัว
เฮ็ดแนวโอ้เพิ่นเฮ็ดแนวกินเพิ่นต้มพะโล้
ผู้ชายอย่างพี่หัวทั้งหล่อทั้งรวยและดูดี ถ้าโดนผู้หญิงที่อ้วนเตี้ยขี้เหร่มาชอบเป็นใครก็ต้องรังเกียจทั้งนั้นแหละ
อาบน้ำให้ลูกอีก
เธอไม่อายบ้างเหรอ
ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่าง เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเก็บของ
ขอโทษนะ ผมไม่รู้ว่าคุณกับเสี่ยหวีเวยรู้จักกันผมมาช้าไปทำให้คุณโดนแกล้งไม่ต้องห่วงวันนี้เสี่ยหวีเวยต้องชดใช้อย่างสาสม
เก็บของ อยู่ในบ้าน
ปกป้องภรรยาเกินไปแล้วแต่อย่าอ้างชื่อท่านหัวไปทำร้ายเสื้ออีเวยจริงๆเลย ไม่งั้นอนาคตจะทำไงต่อไป ขู่เขานิดหน่อยก็พอแล้วอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่ถ้าโดนจับได้ว่าคุณไม่ใช่ท่านหัว
ฝ่ายผลิตครับ
พวกเราจบแน่
ไม่ได้ ไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่ยอมให้คุณถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ตระกูลเสี่ย
วันนี้ฝ่ายผลิต อันนี้ฝ่าย
ต้องล้มละลาย
ฝ่ายกิน ฝ่ายกินเดี๋ยวดูก่อนว่าอู้หูย
แต่คุณไม่ใช่ท่านหัวตัวจริง ทำไมต้องเล่นใหญ่ด้วย
เรื่อง เรื่องต้มพะโล้นี่
เธอคิดถึงฉันทุกเรื่อง
หายห่วงพี่น้อง
หรือว่าตอนนี้
แค่ว่านี่แล้วต้มพะโล้แล้ว
ฉันต้องปิดบังตัวตนต่อไปอีก
พี่หัวแต่งงานแล้วจริงๆเหรอ
ยังไม่ได้ใส่ผักชีโรยหน้านะพี่น้องหมูสามชั้น
ฉันคิดว่าคุณโกหกเข้าใจที่ว่าฉันซะอีกอะ
ผมจะหลอกคุณทำไม
ดู
คุณหนูเสี่ยคิดไปเองเกินไปแล้วนะ
ดูดูไข่ อื
วันนี้ที่ผมมาก็เพื่อบอกคุณหนูเสี่ยรวมถึงทุกคนที่นี่
ม เบิ่ง
ว่าผมแต่งงานแล้วต่อไปอย่ามารบกวนผมอีก
หมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆเลย ดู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 
อะไรนะ คุณแต่งกับผู้หญิงบ้านๆแบบสันสูได้ยังไงอะพวกทำศัลยกรรมมีสิทธิ์อะไรกัน
น่ากิน น่ากินมาก
ทำศัลยกรรมหรือไม่แล้วยังไง
กินกับข้าวสวยนะครับ
สำคัญคือ ในใจท่านหัวรักฉันต่างหากช่วยอีเวย
เปียบ่ล่ะเฒ่า
และคิดว่าเธอจะไร้ยางอายแบบนี้เธอ
ฮะ
เปียบ่
ไม่ใช่คุณนายหัวยังกล้ามาปลอมเป็นฉันอีก
เปียดิถ้าไข่มันดำมันก็เปียดิ นี่ล่ะ แต่ละมื้อ งานหลักอาชีพ อาชีพหลักก็คือ นี่ล่ะเฮ็ดให้ผัวไปขาย เพราะว่าถ้าบ่หางานให้ผัว
กล้าดูถูกภรรยาผมต่อหน้าทุกคน
เฮ็ด
คุณควรจะคิดได้ว่าผมจะเหยียบย่ำคุณเช่นกันทุกคนฟังให้ดีๆ
ผัวก็จักสิไปเฮ็ดหยัง
วันนี้ใครกล้าเผยแพร่เรื่องภรรยาผมออกไปแม้เพียงนิดเดียว
เมียก็เลย ต้องหาอาชีพให้
ผมจะทำให้เขาล้มละลาย ผมหัวเซียว พูดแล้ว
ไว้ตายแล้ว
ทำจริง
พี่หัวหญิงของสันซูทั้งขี้เหร่ทั้งอ้วน
มื้อนี้ มื้อนี้ขายดีอยู่เด้พี่น้อง
เกิดชาติมาต้องตายเป็นตัวประหลาดแน่จะให้มาชอบเขาได้นะ
ดีใจคัก มื้อนี้ตาหน่อยขายของดีอยู่เด้
การรักใครสักคน ไม่ใช่ดูแค่หน้าตา สัตซูไม่ได้ศัลยกรรม สวยกว่าคุณเป็นหมื่นเท่าคุณต่างหากที่ทำศัลยกรรมจนเป็นคนละคน
ขายได้อยู่ ก็มีมื้อดีมื้อบ่ดี
ฉัน
มื้อวานนี่มื้อวันวันเด็กอะเออ
ฉันไม่ได้ทำ พูดเพ้อเจ้อ
อยากให้ผมเอาหลักฐานฟาดใส่หน้าด้วยไหม
มื้อวันเด็กขายบ่ค่อยดีเท่าใด
ฮัวเซียวรู้เรื่องของเซี่ยอีเวยขนาดนี้
<laughs> เด็กน้อยไป ผู้ปกครองพาไปเอาของแจกหลาย
สมแล้วเป็นคนที่คอยกันสาวๆท่านหัว
แต่ว่ามื้อนี้สงสัยเมื่อยจาก
ท่าทีแบบนี้เหมือนเป็นประธานจริง
<laughs> ไปเอาของแจกมั้ง
พี่หัวคุณยังโกรธฉันอยู่ใช่ไหม
ไปเลย มากินไส้กรอกบ่
ตอนเด็กคุณก็ชอบฉันไม่ใช่เหรอฉันยังคอยดูแลฉันมาตลอดนี่นะ
อืมไม่กินไส้กรอก แค่ว่ายับไส้กรอกให้ตาหน่อยเดี๋ยวพาไปมึง
คุณนี่สมองเพี้ยนหรือไง
เอ่อนี่นี่ในบ้าน
เป็นคุณย่าของผมที่ชอบไม่ใช่ผม เรื่องที่คอยดูแล ก็แค่ความเพ้อฝันของคุณเองเท่านั้น
เฮ้อ ก็มุดเข้าไปยังฉันเนาะ เออ อืม อืม อ้าวมานอนที่นอนแม่ทำไมล่ะ ที่นอนตัวเองอยู่ไหน มันหนาวพี่น้อง อากาศหนาวก็เลยออกมานอนข้างนอก ยกที่นอนมาให้เพิ่น ตาหน่อยก็นอนที่นอนนี่ของตาหน่อย เพิ่นนอนเทิงที่นอน แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดซุ้มไว้เพิ่นน่ะ เฮ็ดซุ้มไว้ <laughs> จ้าเอ๋ อย่าทำอย่าทำมันพังหมดแล้ว ลูกข่อย จินตนาการของเพิ่นเพิ่นน่ะเฮ็ดซุ้มหม้องนอนเพิ่นนี่น่ะ นอนเล่นเอ้นี่ใส่เสื้อด้วย ถอดเสื้อออกทำไม เปิดพัดลมพ่อให้หายใจ บอกมานอนข้างนอกครับผม <laughs> มานอนห้องโถง นอนหน้าทีวีแต่ว่าทีวีบ่ได้เบิ่งแล้วพี่น้อง มานอนพ่อแม่ลูก นี่นี่แล้วหม้องนี้แล้วก็สิเฮ็ดหม้อง เด็กน้อยเนาะจินตนาการเฮ็ดซุ้มเฮ็ดหยัง <laughs> เฮ้ย ถอดเสื้อเฮ็ดหยังวะ ถอดเสื้อพี่น้อง ใส่เสื้อใส่เสื้อ นี่นี่จะทำนั่นนะ เนี่ย นี่นี่ถอดเสื้อ
ๆ สะใจจริง ๆ คุณเห็นใบหน้าเซี่ยอีเวย น่าเกลียดแค่ไหน
ไปบอกว่ามันเปิดพัดลมเลย
มีความสุขดีแล้ว
ข้อยเปิดเบอร์หนึ่งให้หายใจบ่ออก
แต่ถ้า รู้ว่าคุณมีความสุขแบบนี้ผมจะช่วยจัดการเธอสั่งสอนเธออีกรอบ
ถอดเสื้อออกเฉยว่ะ
ไม่ต้องหรอกพวกเราก็แค่ตัว
เสียยัง
เสื้อใส่ล่ะ
ปลอม ไปก็คงไม่ดี
ใส่แล้วบ่
ยังไงซะฉันก็ได้แก้แค้นไปแล้ว
ห่มผ้าถอดเสื้อห่มผ้า
แค่ไม่คิดว่าความอัดอั้นที่เก็บมาหลายปีจะได้แก้แค้นในวันนี้แล้ว
เดี๋ยวไปไปไป
เดี๋ยวแม่เพิ่นยัดไส้กรอกเพิ่นกินข้าวเลยเด้อพี่น้อง
ผมไม่รู้มาก่อนว่าแม่ต้องเจอเรื่องนี้
กินข้าวเรียบร้อยนอน รอ
ถ้ารู้ก่อนผมคงรีบมาช่วยเร็วกว่านี้
รอแม่ไปนอนนำแม่อาบน้ำเดี๋ยวยัดไส้กรอกแม่เพิ่นก็สิอาบน้ำอาบท่า
ไม่ต้องโทษตัวเองคุณมาเร็วแล้วนะ ขอบคุณนะ
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่ง
ว่าเซียว
ถ้าหากผมหมายถึงถ้าหากผมคือประธานหัว
ไปนอน ตาหน่อยก็บ่ทันได้อาบคือกัน
หมายความว่ายังไงอ่ะแต่เงินเหรอ
เพิ่งขายของกลับมา
หรือว่าคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาหรือกลัวว่าฉันจะชอบคนอื่น
นั่งคุยกับเมียเล่นซื่อๆดอก
ที่จริงแล้วทุกคนก็พูดกันว่าผมเหมือนประธานใหญ่
อืม บาง นั่งคุยกวนเพิ่น
คุณไม่สงสัยบ้างเหรอว่าผมเป็นประธานใหม่
บ่มีหยังกวนซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง
ถ้าคุณเป็นประธานจริงๆ
มา
ฉันจะขอหย่าแน่
มาจะ
ฉันยืนยันคำเดิม คนต่างชนชั้นไม่มีวันอยู่ด้วยกันได้
คุยมาแต่บ่ายสามพู้นตาหน่อย
เมื่อเทียบกับเงินและความสวยฉันสนใจความเท่าเทียมมากกว่า
มื้อนี้ มื้อนี้รู้สึกว่า โอเคอยู่
เขาไม่ได้หวังอะไรจากฉันเลย
อืม
หรือว่าฉันเข้าใจผิดมาตลอด
เป็นความภูมิใจ มื้อใดขายดีก็ยิ้มมื้อใดขายบ่ดีก็
ไปกันเถอะไปกันเถอะ ถ้ามีใครมาเห็นเข้าว่าประธานผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีคนขับรถเรื่องคงแตกแน่
หดหู่นิดหนึ่ง
ไปเถอะไปเถอะ พี่ อย่าลืมพาพี่สะใภ้น้องซุยซุยมา ฉันกับผู้เซียวซื้อกับข้าวเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน
ไปโอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกท่านที่ติดตาม
ถ้าพี่ถึงก่อนก็เข้าไปนั่งรอเลยกุญแจอยู่บนขอบหน้าต่างนะ เอ่อ
อากาศข้างนอกมันหนาวมากนะ
ถ้าคุณย่ามาถึงก่อน อย่าลืมต้อนรับคุณย่าล่ะ
อากาศมันเย็น
ได้ พี่ล้างหน้าให้ซุยๆก่อน เมื่อคืนพี่สะใภ้เข้าเวรดึก เดี๋ยวพี่จะบอกว่าไปกินข้าวที่บ้านเธอนะ
ไปสวัสดีครับ
ได้เลยพี่งั้นฉันวางสายนะ ฮะ นั่นคุณย่านี่นะ
ก็เพิ่นสิมาเฮ็ดอันนี้เด้อเพิ่น
คุณย่าคะ
เฮ็ดไส้กรอก อั่น กินกับข้าว
โอ้ย
อืม
โถ่เอ้ยแค่ทางสั้นๆแถวนี้ฉันยังต้องเปิดจี
เฮ็ด เฮ็ด เอาอยู่ไสล่ะแม่
พี เอส แต่ก็ยังหาทางไม่เจอ
แม่ ไส้กรอกกินกับข้าวเจ้าอยู่ไส
หลานบ้าเอ้ยเพราะแกคนเดียว
ไว้ในตู้เย็น
ฮะ
มัวแต่ปิดบังตัวตน
ไว้ในตู้เย็น
โอ้ไว้ในตู้เย็นเพิ่นสิเฮ็ดให้ส่งให้ลูกค้า
ย่าอายุมากแล้วนะยังต้องมาลำบากแบบนี้อีก
พู้นอยู่ในตู้เย็น อ่ะไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
แหม ฉันทำ